แจ็คกี้ ยอมรับเริ่มคุย สาระตั้ม ช่วงเริ่มต้นเป็นจริงได้เพราะฤทธิ์พระแม่มาติกา มดดำพูดเองแจ็คกี้ ชาเคอลีนคบหาดูใจเศรษฐีหนุ่มสาระตั้มเริ่มต้นคุยกันช่วงแรก อิทธิฤทธิ์พระแม่มาติกาบันดาลรัก แฟนคลับเชียร์สุดใจหลังนักแสดงสาวเผยสถานะความรัก แจ็คกี้ ชาเคอลีนมื้นที่เดินทางไปออกรายการแฉ พร้อมพระแม่มาติกาหรือบีมาติกาอรรถกรสิริโพที่ขึ้นชื่อเรื่องการจับคู่ความรักให้คนในวงการมาแล้วหลายต่อหลายคู่ ซึ่งรอบนี้ก็ถึงตาของสาวแจ็คกี้เสียทีหลังจากที่รอมาเนิ่นนาน ในรายการที่มีมดดำคชาภาดีเจดาด้าและดีเจเชาเชาเป็นพิธีกร สาวแจ็คกี้เผยสถานะหัวใจเล่าว่าไปร่วมรับประทานดินเนอร์กับบี และหนุ่มคนสำคัญคือพี่ตั้มหรือ สาระตั้มณัฐกรแจ้งเร็วมหาเศรษฐีหมื่นล้านเจ้าของธุรกิจหมู่บ้านและร้านอาหาร รวมถึงเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกด้วย ในมื้อนั้นเป็นร้านโอมากาเสะของหนุ่มตั้มซึ่งตรงกับสเปคของสาวแจ็คกี้อย่างมาก จึงกลายเป็นว่ามื้อดินเนอร์ได้เปิดโอกาสให้ทั้งสองคนได้พูดคุยทำความรู้จักกัน และมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันต่อแต่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น สาวแจ็คกี้เปิดใจว่ากดดันมากหลังสื่อประโคมข่าวว่าเป็นหนุ่มตัวจริง เพราะเพิ่งได้เริ่มต้นรู้จักกันเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็มีการแลกช่องทางการติดต่อกันอยู่ พร้อมขอโทษฝ่ายชายหากต้องกลายเป็นข่าวดัง อย่างไรก็ดีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการข่าวใส่ไข่พิธีกรฝีปากแซ่บมดดำคชาภา ก็พูดถึงความรักของสาวแจ็คกี้ด้วยเช่นกันโดยมีการเปิดเผยว่ากำลังเริ่มสานสัมพันธ์กับหนุ่มตั้ม แถมยังทิ้งท้ายข้อความเด็ดๆ ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกราดไม่หวาดไม่ไหวด้วยว่า นางมีแฟนกำลังคบหาดูใจอยู่ยายบีเป็นคนหาให้ยายบีกับแฟนยายบี ได้ยินแบบนี้แฟนคลับสาวแจ็คกี้ก็ปลื้มปริ่มกันเป็นแถวไอดอลของเราจะเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาเสียที แถมยังฝากขอบคุณไปถึงพระแม่มาติกาที่ช่วยดลบันดาลความรักให้กับสาวแจ็คกี้ในครั้งนี้ด้วย